เมื่อกุ้งในตลาดถูกผูกขาดและกำหนดราคาโดยห้องเย็นเพียงไม่กี่แห่งนะคะมีความพยายามหนึ่งของวิทยาลัยประมงตินสุรานนท์ให้นักศึกษามาฝึกเลี้ยงกุ้งพร้อมกับนำมาเปิดขายส่งตรงถึงมือผู้บริโภคค่ะนอกจากประสบการณ์ที่ได้จากการลงมือทำแล้วค่ะอาจจะช่วยจุดประกายให้เห็นถึงอำนาจการต่อรองและการกำหนดราคาที่ควรจะอยู่ในมือผู้เลี้ยงด้วยติดตามกับคุณธิดารัตน์ชิตวงศ์ผู้สื่อข่าว ThaiPBS ประจำจังหวัดสงขลาค่ะ
ปัญหากุ้งราคาตกต่ำที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดทางภาคใต้ขณะนี้ทำให้วิทยาลัยประมงติณสูลานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพลิกวิกฤตมาเป็นโอกาสในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักศึกษาด้วยการนำกุ้งที่นักศึกษาฝึกเลี้ยงเอาไว้ในฟาร์มภายในวิทยาลัยมาเปิดตลาดขายตรงถึงผู้บริโภคภายใต้โครงการจำหน่ายผลผลิตงานฟาร์มวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์หรือตลาดกุ้งประมงติน ผลผลิตกุ้งจากฟาร์มของวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ในรอบการเลี้ยงนี้มีประมาณสิบตันนำมาขายตรงถึงผู้บริโภคจะได้ราคาสูงกว่าการขายผ่านห้องเย็นแต่ก็ต่ำกว่าราคาในตลาด นอกจากจะลดภาระขาดทุนแล้วยังมีกำไรจากการให้นักศึกษาได้เรียนรู้การขายการทำตลาดทำให้นักศึกษานำไปพัฒนาตัวเองได้ในอนาคต ผู้บริโภคก็จะได้บริโภคกุ้งสดในราคาถูก นอกจากนั้นยังถือเป็นการนำร่องให้เกษตรกรนำผลผลิตกุ้งออกมาขายตรงสร้างอำนาจการต่อรองทางการค้าให้กับผู้ประกอบการห้องเย็นได้ นักศึกษาเล่าถึงขั้นตอนการเลี้ยงกุ้งที่ทำเองกับมือตั้งแต่เริ่มต้นเป็นเรื่องที่เขาชื่นชอบและทำได้ดีการนำกุ้งออกมาขายถึงมือผู้บริโภคถือเป็นการเปิดโอกาสในการเรียนรู้ได้มากขึ้น
เพราะว่าทุกวันนี้คือเกษตรกรหรือนักเรียนนักศึกษา เอ่อถ้าเราผลิตเป็นอย่างเดียวแต่ถ้าเราขายไม่เป็นไม่มีทักษะการเป็นผู้ประกอบการเราเองก็จะ ตกเขาเรียก อยู่เป็นเครื่องมือของพ่อค้าคนกลางพ่อค้าคนกลางซึ่งมันถ้าเด็กเรา ขายของเป็นมีทักษะการขายก็ก็ถือว่าจะทำให้มีอนาคตเมื่อจบการศึกษาไปแล้วเนี่ยเขาก็สามารถเป็นผู้ประกอบการเองได้
สอดคล้องกับผู้เลี้ยงกุ้งที่เริ่มปรับตัวหลังยอมรับว่าวงจรการเลี้ยงกุ้งเปลี่ยนแปลงไป จากการเลี้ยงส่งขายให้กับอุตสาหกรรมห้องเย็นที่กลายเป็นการผูกขาดก็ต้องปรับเปลี่ยนมาขายเองหาตลาดเองจึงอยากให้กระทรวงพาณิชย์เป็นพี่เลี้ยงเพื่อเปิดตลาดใหม่ทั้งในประเทศและประเทศใกล้เคียงแก้ปัญหาราคากุ้งในระยะยาว
กระทรวงพาณิชย์เป็นคนกลางเจรจาช่องทางการ ขายกุ้งให้กับประเทศ เพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียหรือสิงคโปร์นะครับผ่านช่องทาง ผ่านด่าน นราธิวาสหรือด่านสงขลานะครับเรื่องนี้เป็นความหวังที่เราคาดว่าหากรัฐบาลจริงใจนะครับก็สามารถจะยกระดับเรื่องราคากุ้งได้
วันนี้ผู้เลี้ยงกุ้งยังคงต้องขายกุ้งในราคาที่ต่ำกว่าปกติกิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ขณะที่ข้อเรียกร้องที่ต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือ คือการหยุดนำเข้ากุ้งจากต่างประเทศ ส่งเสริมการบริโภคภายในประเทศ ลดต้นทุนการผลิต และการเปิดตลาดใหม่ เพื่อให้ผู้เลี้ยงกุ้งยังสามารถประกอบอาชีพได้ต่อไป และตลาดกุ้งประมงตินก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งในการสร้างความยั่งยืนในอาชีพนี้ต่อไป ธิดารัชชิตวงศ์ ThaiPBS สงขลา รายงาน